เอามือออก
ถ่าย
เอามือออก โอเค
เลยอะ
นี่นะคะ ให้ดูชัดๆใกล้ๆเลยนะคะ นี่ คือหน้าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ
ทีนอนพูดให้รู้เรื่อง
จากหน้าเหี้ยๆของเขานะคะ ตอนนี้หน้าเขาดีขึ้นมากเลยค่ะ หันตรงนี้อีกนิดนึงค่ะ นี่ เห็นไหมรอยหายหมดแล้ว ดีใจไหมคะ
เย่
ดีใจไหม
เย่
โอเค ค่อยหันหน้ามา หันหน้า หันแล้วก็เอียงหน้าขึ้น เออ หันหน้าเข้ามาอีก ไม่เอียงไปฝั่งเนี้ย เอียงหน้าไปฝั่งนี้
แล้วแม่เป็นอะไรอะทำไมต้องเอียงตามอะ
ไอ้หนิงมันเอียงตาม
เออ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 
ฟันเหลืองปะเนี่ย